คนจะเป็นพญามันบ่ได้เป็นกันเนี่ย
เออเนอะมือหน้านะครู
มือหน้า
ครูงานแอนให้หนูอยู่บีจีบวกได้นะ
ได้
นะ
ก็รับตามนั้น
รับปากแล้วนะ
ไอ้อ้วนนี่วาสนามันจะไปได้แชมป์แอน
นี่
มันจะไปลง BGW ไง เจอแอนก็แพ้มัน
นี่เอ้ย
กูก็อยากสู้เต็มที่อยู่แต่กูสู้ไม่ได้
กูเข้าที่หนึ่งลงมาที่ชนะรวด
หัวกูเลยกู
พอของพี่กินข้าวมายัง เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวเข้าไปหากินข้าวกันแล้ว เดี๋ยวดูสิเอ้ยมันจะมีบีจีบวกต่อนะเรามี
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอให้เจ้าของรถจักรยานยนต์ทะเบียน 1กไก่ฮนกฮูกอุบลราชธานี 9594 ทำการเคลื่อนย้ายรถของท่านในเวลานี้ค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอให้เจ้าของรถจักรยานยนต์ป้ายทะเบียน 1กไก่ฮนกฮูกอุบลราชธานี 9495 ทำการเคลื่อนย้ายรถของท่านในเวลานี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหผมจัดเป็น เย้ โอ้พี่ปอ เย้
ขอความร่วมมือทุกท่านที่นำรถจักรยานยนต์มา ให้นำรถจักรยานยนต์ไปจอดที่ชั้น G ระหว่างทางเชื่อมอุบลฮอลล์และโรงแรมค่ะ ขอความร่วมมือให้ทุกท่านที่นำรถจักรยานยนต์มา นำรถไปจอดที่บริเวณชั้น G ทางเชื่อม
ให้เขากินเยอะ
นะที่มอไซค์นะครับมอไซค์ ให้ไปจอดชั้นจีนะครับใครที่ขี่มอไซค์มานะครับ ให้ไปจอดชั้นล่างนะครับ
ข้างล่างแล้วจอดไว้ชั้นไหน เออถูกแล้ว โอ้
ข้างล่างคือที่ตรงที่แบบรถยนต์
ใช่ใช่ชั้นสี่ชั้นนั้นแหละชั้นที่ไปส่งพี่เมื่อวานแล้ว
นึกว่ามันมีอีกชั้นข้างล่าง
เมื่อกี้มีปัญหาเยอะ เมื่อกี้มันต้องเกิดโค้
เสิร์ฟได้ทำไมเสิร์ฟ
ไม่ก็บอกว่า
ไม่เกี่ยวเสิร์ฟได้ เสิร์ฟได้หมดจะโฟจะอะไรได้หมด เธอเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เอ้ยนิดเดียวนิดเดียวพลอย เป็นอะไรนะ เขาบอกว่าให้เสิร์ฟโฟหนึ่ง เธอเขาให้เสิร์ฟสั้นอย่างเดียวเสิร์ฟโฟจะเสิร์ฟสั้นเสิร์ฟเดียวเสิร์ฟได้หมดขอให้เป็นโฟ ใช่ ใครมีกูวิ่งไปแล้ว เออถ้าขอโทษนะถ้าไม่ได้ขอโทษ เมื่อกี้เห็นว่าเขามันได้หมด
ถ้าเซิร์ฟก็รู้อยู่แล้วว่ามัน
เสิร์ฟได้หมดคุณจะเสิร์ฟหยอดเสิร์ฟอะไรได้หมดแต่ว่าแค่ back นั่นแหละที่จะเสิร์ฟหลังไม่ได้
ออก
เย้
นิดเดียว
เยี่ยม
มีแค่จะไม่ได้มาเพราะเราจะตามไม่ติด
เอาเหรอเป็นไรอ่ะ
หัวเทียนบอด
ไม่ใช่ เหมือนแบบว่าเหมือนแบบแล้วแบบมันขัดข้อง
ไม่ได้นะยองไม่มาไม่ได้นะไม่มาบอกเดี๋ยวโอนค่าแก๊ปไปให้
รีบอาบน้ำ
เอาใหม่เอาใหม่
แม่จบไปเลยเนาะ
เขาลอย
ผมวิ่งเสมอเสมอ สีเอา
ออกว่าไปกิน
ก็ลงเตะ
จริงเหรอ
บางลูกเราคิดว่ามันออกแต่ว่ามันลง
เหลี่ยม
ฮะ อะไรนะ